สวัสดีครับ นี่คือรายการ Chicken Gamie ช่องสาระเกมและเกมอินดี้ทำเอง ตำนานยักษ์โบราณของญี่ปุ่นตนหนึ่งที่ไม่ได้เป็นยักษ์แต่กำเนิด แต่มีอุบัติเหตุโคตรเหลือเชื่อ หรืออุบัติการณ์อะไรที่เปลี่ยนเขาให้กลายเป็นยักษ์และมีชีวิตอยู่นับพันปี มาฟังประวัติของ Shuten-Doji หน้ากากปีศาจขี้เมากันครับ มีหลายเรื่องเล่าในตำนานเล่าว่าเหตุใดทำให้เขากลายมาเป็นโอนิหรือยักษ์ แต่ส่วนใหญ่เล่าว่า Shuten-Doji คือเด็กธรรมดาธรรมดาผู้มีชีวิตอยู่เมื่อพันปีก่อน Shuten-Doji มีแม่เป็นมนุษย์ แต่มีพ่อเป็นมังกร ยามาตะโนโอโรจิตัวอะไรวะเนี่ย คือพ่อเขาเป็นมังกร8หัวครับ คือแอดก็ไม่ได้ค้นคว้าประวัติมังกรตัวนี้มานะครับ เลยไม่รู้ว่ามันไปมี something กับมนุษย์ได้ยังไง มังกรตัวนี้มี8หัว8ขา แต่ปิกาจูน่าจะมีอันเดียวนะครับ กลับมาที่เรื่องราวของ Shuten-Doji กลายมาเป็นยักษ์ได้ยังไง ตำนานเขาว่ามาอย่างนี้ครับ เมื่อนานมาแล้วมีเด็กหนุ่มผู้หนึ่งเป็นผู้ที่เหนือกว่าคนทั่วไป ทั้งความแกร่งความรู้ความฉลาดก็มากกว่าคนทั่วไปในวัยเดียวกัน คนรอบตัวต่างบอกว่าไอเด็กนี้มันเป็นปีศาจชัดๆ และทำให้เขาค่อนข้างจะกลายเป็นคนเก็บตัวห่างผู้คน ไม่สุงสิงกับใคร ตั้งแต่6ขวบ ไม่รู้มันไปทำอะไรกับใครไว้ แม้แต่แม่ก็ยังเมินทิ้งลูกกำพร้าเฉย ปล่อยให้ลูกกลายมาเป็นพระที่ภูเขาฮิเอในเมืองเกียวโต ตามเรื่องเล่ากลายเป็นพระขี้เมาครับ แต่ฉลาดและแรงเยอะที่สุดในกลุ่มคนขี้เมาด้วยกัน นั่นทำให้มีคนอยากจะต่อยแกทันที แต่ด้วยความเป็นลูกของมังกร8หัว1หำ ทำให้แกไม่เป็นรองใคร แม้จะเป็นข้อห้ามของพระก็ตาม ใครก็ได้ที่ดื่มเหล้าสู้แกได้และกล้าท้าแกดื่ม แกสู้ได้หมด จึงได้ฉายาว่า Shuten-Doji หรือไอ้เปียกขี้เมานับแต่นั้น เรื่องราวที่พลิกผันเริ่มขึ้นเมื่อมีเทศกาลหนึ่งที่วัด Shuten-Doji ขี้เมาก็คิดพิเรนหลังจากดื่มมาเยอะ เขาสวมหน้ากากปีศาจยักษ์เพื่อไปแกล้งหลอกคนอื่นเล่น แกล้งพวกพระที่มาติดตามด้วยการกระโดดออกมาจากมุมมืดทำทีเป็นปีศาจหลอกให้คนหัวโกนกันไป แต่พอจะเลิกเมื่อแกจะถอดหน้ากากออกกลับถอดออกไม่ได้ มันติดกับหน้าเหมือนเป็นหน้าของแกไปแล้ว เขาทั้งอายทั้งหวาดกลัวว่าจะมีคนจับได้ว่าเขาดื่มเหล้า จึงทำให้เขาหนีเข้าไปในหุบเขาและไม่กลับมาคลุกคลีกับคนอีก เขาใช้ชีวิตอยู่ด้วยการขโมยอาหารจากชาวบ้านแต่ก็ยังไม่เลิกเหล้าครับ แถมกินทีละเยอะๆ จนกระทั่งได้มาพบกับกลุ่มโจรและได้ลูกน้องกลับมาอีก เมื่อเขาห่างจากผู้คน เขาได้กลายมาเป็นผู้ช่ำชองอำนาจมืด พบปะคบหาแต่กับเด็กลูกผีเหมือนกับตัวเอง ชื่ออิบารากิโคจิ ต่อมากลายเป็นหัวหน้าลูกน้อง เวลาผ่านไปทั้งเขาและเด็กในแก๊งกลายมาเป็นยักษ์จริงๆครับ และในท้ายที่สุด Shuten-Doji ก็ได้กลายมาเป็นหัวหน้าแก๊งต้นตระกูลยักษ์ทั้งปวง และแก๊งอสูรอันธพาลชอบมาแอบด้อมๆมองๆแถวๆถนนนะครับ คอยหลอกชาวบ้านในเกียวโตให้ขนหัวลุกด้วยความเมาของพวกแก ทั้ง Shuten-Doji กับพวกไปตั้งแก๊งกันอยู่ในภูเขาโออิ สถานที่เป็นปราสาทมืดๆ เขาตั้งตัวเป็นจักรพรรดิและยึดที่นั่นเป็นอาณาจักรของตัวเอง Shuten-Doji และพรรคพวกออกอาละวาดทั่วเกียวโต จับคนบริสุทธิ์มาดื่มเลือดสดๆ พอได้ที่เริ่มหากับแกล้มโดยการกินตับเด็ก แล้วเด็กนั้นตายไหมตายครับ ไม่ใช่ตับตับตับนะครับ แต่กินหมดทั้งตัวเลย จนสุดท้ายฮีโร่ระดับตำนานมินาโมโตะโยริมิสุบุกจู่โจมวังของยักษ์ตนนี้ และด้วยความขี้เมาของยักษ์กลุ่มนี้ พวกแก๊งโดนวางยาจากการดื่มหนัก ทั้งลูกพี่ลูกน้องโดนตัดหัวแต่อย่างนั้นก็ตาม หัวของ Shuten-Doji ก็ยังกัดตรงแขนมินาโมโตะอยู่อย่างนั้นไม่ยอมปล่อย แล้วหัวของ Shuten-Doji ล่ะครับ เขาว่ากันว่าเอาไปทิ้งนอกเมืองทางผ่านภูเขาที่เรียกว่าโออินาสกะนะครับ ส่วนถ้วยเหล้าและขวดที่มินาโมโตะโนโยริมิสุใช้เล่ากันว่าเก็บไว้ที่วัดนาริอาอิจิในเกียวโต มาถึงช่วงสู้กับบอส Nioh 2 กันครับ Shuten-Doji มากับขวดน้ำเต้าและกระบองของมัน แต่ที่น่ากลัวกว่าเห็นจะเป็นผมไฟครับ ช่วงแรกมันจะใช้แค่กระบองกับท่าทุบ เวลาอยู่ใกล้ๆเราจะหลบท่าหวดกระบองไม่ได้เลย และมันสามารถฟาดได้เรื่อยๆ 4-5 ครั้ง ถ้าเข้าไปแล้วหลบไม่ทันให้คอยตั้งรับอย่างเดียว และรีบเดินออกมาจนพ้น ถ้าโดนฟาดเมื่อไหร่คิจะหมดและอาจจะตายได้ครับ ถ้าเลเวลเราไม่เยอะมากให้ใช้วิธีฟันแล้วถอย ใช้อาวุธที่มีระยะโจมตียาวๆหน่อยอย่างสวิตช์เบลดและดาบโอดาจิ เราจะเห็นว่าเวลามันหวดพลาด และพอไปฟันมันมันจะสวนกลับทันทีนะครับ ด้วยการใช้ท่าสะบัดผม ช่วงเข้ามิติมืดจะแรงยิ่งกว่านั้นจะมีการพ่นไฟที่พื้นด้วย ถ้าไม่เอาคาถาต้านไฟมาให้ใช้คาถารีไฟอาจารย์ทำให้เดินในกองไฟได้ เวลาสู้กับมันตอนมิติมืดให้ฟันไปหนีไปและคอยสวนเคาน์เตอร์ ถ้าโยไคชิปที่ทำได้ง่ายที่สุดก็คือแบบแฟนตอม และมันจะอ่อนกับโยไคชิปตัวนี้มาก เจ้าตัวนี้จะไม่ค่อยพุ่งชนทำให้ต่อได้เร็วมากครับ แล้วพบกันใหม่กับคลิปอสูรตัวถัดไปครับ สวัสดีครับ
終われぬ。あやつらを連れ、再び京を練り歩かねば。来光そうよ。我が気持ちようなってい。